เอ้าใครเปิดไฟทิ้งไว้อีกแล้วล่ะเนี่ยค่าไฟช่วงนี้ก็ยิ่งแพงๆอยู่ด้วยจะ เอ้า
อ้าวน้องเต๋าเป็นไรคะทำหน้าตาเครียดๆ
ช่างลานสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช่างลานใครก็ไม่รู้ค่ะมาเปิดไฟห้องน้ำทิ้งไว้อีกแล้วใช้ก็ไม่รู้จักปิดกันเลยค่ะเนี่ย
อ๋อถ้างั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่มีตัวช่วยดีๆต่อไปน้องเต๋าจะได้ไม่ต้องเครียดเรื่องค่าไฟแบบนี้อีกเดี๋ยวพี่พาไปดูว่าเราจะสามารถประยุกต์ใช้งานในการเปิดปิดไฟห้องน้ำได้อย่างไร
อืม โอ้อยากดูแล้วค่ะไปกันเลยดีกว่าไหมคะ
โอเคครับ
โอเคไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช่างรันคะไหนคะอุปกรณ์ที่ช่างรันบอกว่าจะมาช่วยเต่าอะค่ะ
อันนี้ไงครับน้องเต๋าไมโครสวิตช์หรือเป็นสวิตช์ชนิดหนึ่งนะครับขนาดเล็กซึ่งมีหน้าที่สำหรับเอาไว้ตัดต่อวงจรไฟฟ้าและเราก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายครับน้องเต๋าแบบนี้
อืม อืมแล้วที่เห็นข้างๆเนี่ยค่ะตู้อะไรเหรอคะเนี่ยช่างรัน
อันนี้เป็นตู้ไม้นะครับน้องเต๋าตู้ไม้ที่พี่ทำจำลองขึ้นมา
ค่ะ
ประหนึ่งว่าเป็นประตูของห้องน้ำละกันเพราะว่าน้องเต๋ามีปัญหาว่าคนลืมปิดไฟในห้องน้ำ
อืม ใช่ค่ะ
พี่ก็เลยจำลองขึ้นมาและใช้ประโยชน์จากไมโครสวิตช์ในการประยุกต์ใช้งาน
อยากเห็นแล้วค่ะว่าไมโครสวิตช์เนี่ยมันจะช่วยแก้ปัญหาในการที่คนลืมปิดไฟห้องน้ำได้จริงๆใช่ไหมคะ
เดี๋ยวพี่สาธิตให้ดูครับว่ามันทำงานอย่างไร
โอเคค่ะ
อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่จัดเตรียมไว้นะครับ
ค่ะ
ที่จะสาธิตให้น้องเต๋าดูก็จะมีกล่องไม้
อืม
นะครับแล้วก็ไมโครสวิตช์ของเทนนะครับแล้วก็หลอดไฟจำลองว่าอันนี้คือประตูห้องน้ำอันนี้เราจำลองการต่อวงจรไว้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ โอเค ได้เลยค่ะ
สมมติว่ามีคนเข้ามาใช้ห้องน้ำนะครับก็เปิดประตู
ค่ะ
ปั๊บอันนี้
อุ้ย
ไฟห้องน้ำติด
แค่เปิดประตู
ครับ
ก็ไฟติดเลยเหรอคะเนี่ยอืม
ถูกต้อง หลังจากผู้ที่ใช้ห้องน้ำทำธุระส่วนตัวเสร็จเรียบร้อย
ค่ะ
ก็ปิดประตูห้องน้ำแบบนี้ ครับไฟก็จะดับ
อ๋อ
นะครับอันนี้เป็นการป้องกันสำหรับผู้ที่ลืมปิดไฟนะครับ
อ๋อทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ได้เหรอคะมันเกิดจากกลไกอะไรเหรอคะช่างรัน
เราประยุกต์ใช้งานเพราะว่ามันมีคอนแทคอยู่ข้างในแล้วก็มันจะมีก้านแต่ละแบบแต่ละไซส์นะครับแล้วก็
อืม
ช่างหรือผู้ใช้งานก็สามารถเลือกต่อได้ว่า NO หรือ NC ในนี้อยู่แล้วนะครับ
อ๋อ
แบบนี้
อ๋อ
นะครับถ้าเกิดมี ฝาประตูนะฮะมากดกระทำกับเจ้าไมโครสวิตช์
ค่ะ
ก็จะไปสั่งให้หลอดไฟปิด
อ๋อหลักการก็ง่ายๆแค่นี้เองเนาะอืม
ถูกต้องแบบนี้ครับ แต่ว่าพี่ขอเสริมนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ไอ้เจ้าไมโครสวิตช์ของเทนที่เราจำหน่ายเนี่ยครับโดยหลักการแล้วเนี่ยสามารถเอาไปใช้งานสามารถต่อด้วยหางปลาที่ย้ำสายไฟนะครับหรือบัตรกรีโดยใช้ตะกั่วบัตรกรีสายไฟในการเชื่อมต่อก็ได้
อืม อืม อื
2วิธีครับ
ม ทีเนี้ยค่ะเต๋าอยากเห็นแล้วว่าของจริงอ่ะมันจะใช้งานได้กับห้องน้ำจริงๆไหมคะช่างรัน
ได้เลยน้องเต๋าเดี๋ยวพี่ทำวงจรของจริงที่ประตูห้องน้ำทำให้น้องเต๋าดูเลยว่ามันใช้งานได้จริง
โอเคค่ะไปกันเลยไหมคะ
โอเคครับ
ไปค่ะ
พี่ก็พามาดูจุดที่เราทำการ DIY ไว้
อืม
ว่าเราใช้อุปกรณ์เจ้าไมโครสวิตช์ตัวนี้นะครับในการใช้งานจริง ที่เราจะพามาดูวันนี้นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นเช่นนี้ครับเราได้เพื่อความรวดเร็วเราได้เดินวงจรไว้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็ทำการติดตั้งไว้
อืมก็คืออันนู้นเนาะคะช่างรัน
นะครับ ถูกต้องอันนี้คือไมโครสวิตช์ของเทนที่เราทำการติดตั้งไว้พร้อมกับเดินสายด้วยท่อ รางไวดักนะครับมาที่ตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่มีผู้ใช้งานห้องน้ำเปิดประตูมันก็หลอดไฟก็จะติดนะครับ พอเสร็จภารกิจแล้ว ปิดประตู หลอดไฟข้างในห้องก็จะดับครับการทำงานของเจ้าไมโครสวิตช์เป็นแบบนี้นะครับ
อืม
ที่เราติดตั้งไว้นะครับสมมติว่าคนปิดประตูไฟก็จะดับ
ค่ะ โอ้อย่างนี้แต่ก็ไม่ต้องกังวลแล้วสิคะว่าใครจะเปิดไฟห้องน้ำทิ้งไว้
ถูกต้องครับถ้ามีคนเปิดประตูเพื่อเข้าไปทำธุระ
อ๋อ
ในห้องน้ำไฟก็จะเปิดแบบนี้
อ๋อ
ครับ
นอกจากประยุกต์ใช้งานเปิดปิดไฟห้องน้ำอัตโนมัติแล้วอะค่ะมีงานไหนอีกไหมคะที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้ค่ะ
สามารถนำมาประยุกต์ใช้งานได้อีกมากมายเลยครับน้องเต๋าเช่น
อืม
พัดลมระบายอากาศในห้องน้ำในห้องอาบน้ำในห้องครัวพัดลมดูดควันดูดกลิ่นต่างๆ
อืม ค่ะ
นะครับก็จะสามารถประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายเลย
โอ
นะครับ
้
แถมยังพวกตู้เสื้อผ้าก็ดีประตูตู้เสื้อผ้าตู้เก็บของก็สามารถใช้งานได้ครับ
อืม โอ้ตัวเล็กง่ายติดตั้งก็ไม่ยากเลยนะคะเนี่ยแถมช่วยประหยัดพลังงานประหยัดค่าไฟได้อีกด้วยค่ะแล้วก็พบกับสาระความรู้ใหม่ๆนะคะในรายการช่างไฟอินเทนนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ได้เลยนะคะวันนี้ต่อกับช่างรันก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ถูกต้อง สวัสดีครับ